ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อแยกคอกวัวกันค่ะ ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์บริเวณพื้นที่แยกคอกวัวนี้เคยเป็นที่เลี้ยงวัวหลวง พันให้น้ำนม กลุ่มคนที่มีอาชีพเลี้ยงวัวเพื่อรีดนมขาย มักจะเป็นคนแขกชาติต่างๆ โดยจะผลิตน้ำนมส่งเป็นของเสวยสำหรับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จากหลักฐานที่แสดงว่าถิ่นฐานนี้เคยเป็นที่เลี้ยงวัวอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือบทละครเรื่องระเด่นลันไดที่แต่งโดยพระมหามนตรีหรือทรัพย์ กวีในสมัยนั้น ล่วงมาถึงในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์จึงโปรดให้ปรับพื้นที่เพื่อขยายเมือง แขกเลี้ยงวัวจึงได้ย้ายออกจากบริเวณนี้ไป แต่ทว่าเรื่องราวและบรรยากาศของทุ่งเลี้ยงวัวหลวงยังอยู่ในความทรงจำของคนเก่าก่อน ดังนั้นจึงพากันเรียกบริเวณแถบนี้ว่าคอกวัว จนเมื่อมีการตัดถนนผ่านจนเป็นสี่แยก จึงได้เรียกว่าแยกคอกวัวมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับสถานที่สำคัญใกล้เคียงกับแยกคอกวัวที่ตรงหัวมุมถนน คือที่ตั้งของอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา อนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 มีสถูปวีรชนเป็นประติมากรรมรำลึกที่สร้างอุทิศให้แก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น และสลักรายชื่อวีรชน 14 ตุลาไว้ทั้ง 4 ด้านบนฐานสี่เหลี่ยม ห่างกันไปไม่ไกลนัก ยังมีสถาปัตยกรรมที่อยู่ใจกลางถนนราชดำเนินกลาง นั่นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นสื่อสัญลักษณ์หนึ่งที่มีความหมายแทนสิ่งที่ได้มาของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยอีกด้วย